ทำบุญถวายสังฆทาน เชิญด้านนี้นะครับ ชุดละ 100 บาท
เข้าวัด เข้าวัดพี่น้องมื้อนี้ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่ออีก สภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง โอ้ วัดใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย หลวงพ่อโสธร บ่เคยมาจักเทื่อ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง มาแล้วนี่
ใส่ขาสั้น แต่งตัวเรียบร้อย
ไหว้หลวงพ่อโสธรพี่น้อง